เนี่ย
ยังเนี่ย โอ้
เงินเดือน
ขอบใจหลายเสียเอ้ย
เงินเดือนกันซี่เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
นี่ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไปกดมาแล้วเนาะ500,000เนาะกดมาให้น้องเพิ่นเนาะเงินเดือนก้อนแรกของน้องเพิ่นเนาะ
500,000 เอาเลย
ชมกันป้ายไปจีบน้องเต้นแข่งกัน
มา
เออ ได้
ของกูเลยน้องเต้น
เฮ็ดเวดีมวยใส่บ่
จีบกันแข่งกันไป
ทางมือน้องเต้นอยู่ก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะ FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาพบกับคำแสงและก็น้องรัดน้องสาวคือเก่าเนาะมาพบกันมื้อนี้
อุ้ยหมด
อยู่ที่ห้องน้องรัดเนาะคำแสงมาแต่ห้องมื้อนี้เป็นมื้อ ที่ว่ามีข่าวดีมาบอกน้องเพิ่นเนาะ โอ้เป็นหวัดก็พอเป็นหวัดท่านผู้ชม มื้อนี้มีข่าวดีมาบอกน้องรัดเนาะ
เดี๋ยว
มื้อที่ว่าเงินเดือนน้องรัดออกท่านผู้ชม เงินเดือน
เดี๋ยวสิว่าเงินเขาไปซื้อกิน
<laughs> เงินเดือน YouTube เดือนแรกของน้องรัดท่านผู้ชม เพราะว่าน้องรัดนี่ เชื่อมเอเซนกับคำแซงเนาะคำแซงเป็นผู้เก็บกำเนาะว่าลมแล้วกันเนาะคำแซงมีเอเซนแต่ว่าช่องน้องรัดหัน เอามาเชื่อมใส่บอลใส่เอเซนกับคำแซงเนาะเงินก็เลยเข้าคำแซงเนาะ เวลาเงินเข้าคำแซงเลยหูเนาะบัดนี้ เฮาก็สิมาบอกน้องรัดว่าเงินเดือนเพิ่นออกเนาะ ออกบ่ได้ดอกท่านผู้ชมตามซ้ำเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละคลิปเพิ่นขี้คร้านเฮ็ดคลิปเพิ่นก็ได้เงินน้อยท่านผู้ชม
แสนกี่ บ่แม่นขี้คร้านโทรศัพท์มีปัญหา
เออเพิ่นมีโทรศัพท์ทางมีปัญหาทางโทรศัพท์พี่น้องโทรศัพท์เพิ่นนั่นเพเนาะเดี๋ยวนี้ก็ส่งเอาโทรศัพท์เข้ามาถ่ายแล้วก็
ส่งแล้ว
ส่งเข้าเนาะส่งเข้ามื้อนี้แหละ บ่ฮู้ว่าต่อไปสิเอาโทรศัพท์ใส่ถ่ายเนาะ เพิ่นเอาโทรศัพท์
ได้เป็น
บ่มีบ่ฮู้ว่าสิเอาโทรศัพท์ใส่ถ่ายเนาะเฮาก็
เอาของเก็บมีสองหน่อยกับเอ้ยก็ยืมใส่ก่อน
ของข้อยหั้นหน่วยหนึ่งมันใช้บ่ได้ใช้ได้แต่หน่วยเดียวนี่หน่วยหนึ่งหั้นเอาไว้เก็บข้อมูลไว้ซื่อๆมัน ถ่ายบ่ได้เนาะ
เด้อ
สิพยายามหาหน่วยใหม่ให้เนาะ บ่รู้ว่าสิไปหาอยู่ไสแหล้วเนาะเฮาก็ มื้อนี้ มาเข้าประเด็นเลยเนาะอันเงิน YouTube ก้อนแรกของน้องรัฐเนาะ บ่ทันได้เอากดท่านผู้ชมสิไปกดเอาอยู่พุ่นแหล้วเนาะเพราะว่ามันเข้าอยู่ในอันบัญชีเนาะเราบ่ทันได้กดออกเนาะแต่เราสิบอกจำนวนเนาะ เงินเพิ่น 400,000ท่านผู้ชม400,000ปลายเนาะ400,000 ประมาณ 450,000เนาะ
ภูมิใจแล้วก็ภูมิใจ
400,000กีบได้ท่านผู้ชมบ่แม่น400,000บาทได้
โอ้เดี๋ยวสิแม่นค่ะ
400,000 กีบก็ประมาณพันกว่าเนาะ ประมาณ1,500ท่านผู้ชมประมาณนี้แหละ
อืม
เราก็สิไปกดให้น้องเพิ่นเนาะเพราะเงินเดือนก้อนแรกเพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยงอ้ายเนาะหั้นนะ
เห็นบ่
สิเลี้ยงคำแสงท่านผู้ชมเพิ่นน่ะก้อนแรกต้องเลี้ยงแล้วเพิ่นน่ะเงินเดือนออกก้อนแรกเนาะเฮาก็สิไปกดเงินแล้วก็สิไป
ซื้อแจ่วบองพอแหละ
ซื้ออิหยังก็จั่งว่าเนาะคำแสงอยากหยังแม่นได้กินนะมื้อนี้เนาะ ไปเบิ่งกันว่าเฮาสิซื้ออิหยังท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่ในห้องเนาะเฮากำลังสิออกไปนอกนั่นแหละท่านผู้ชมไป สลองห้องใหม่นำเนาะมื้อนี้เนาะถือโอกาสเป็นว่าสลองห้องใหม่แล้วก็สลองเงิน YouTube ก้อนแรกของน้องไปนำเนาะ ไป สิไปกดเงินให้น้องรัฐเพิ่นเนาะไปกดเงินเดือนเพิ่นเนาะ
ทรงผม เนาะ ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว ฝนก็ตก เออกระเป๋าปุกได้เนาะ
ฮอดห้องจั่งว่ากันเนาะไป
มาหมกทานส้มเขาหาดยา เดี๋ยวมันมาสิถามเพิ่นเพิ่นไปซื้ออยู่ไส เงียบเลยค่ะ เงินได้ได้
ตอนนี้เรามาซื้อเสฉวนเนาะท่านผู้ชม คิดอยากเสฉวนเนาะ ซื้อไปกินอยู่ห้องเนาะเพราะว่าอยู่ร้านเขาบ่ให้นั่งเนาะบ่ให้นั่งกินมีแต่ซื้อใส่ถุงมื้อห้องเนาะ
อื้อแดด ได้
ไป
ไปซื้ออันนั้นอีก
มันเสฉวนอิหยังวะเราบ่ได้บ่
เออก็รวม
เสฉวนก็อันเดียวเลยบ่รวมแล้วบ่ รวมเนาะ
อืม
โอ้ยท่านผู้ชมตอนนี้เป็นหวัดแรงเลย ตากฝนเมื่อวานนี้เนาะ
ตากอยู่ไส
ตากอยู่บ้านน้องน้อยเนาะไป
มาแม่งอะนะ
ท่านผู้ชมไปเจอกันอยู่ห้องเนาะ พุ่นแหล้วเราสิ
ไปตลาด
แวะกดเงินให้น้องเพิ่นเนาะแล้วก็ไปมอบกันอยู่ห้อง
อืม เออขนาดน่ะ
ไป ของมักเสฉวน เอาสบายดีอีกเทื่อท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาฮอดห้องเนาะหลังจากที่เราไปซื้ออัน เซชวนท่านผู้ชมนี่เนาะ
ยังบ่ทันฮอดก็เอาลง
ที่เฮาอยาก
เสียบเลย
เสียบแล้วเสียบเลย
ตัวนี้มันแข็งเนี่ยอย่าง
มันกำลังสิฮ้อนเนาะอามาหากระจัดเสียบเนาะมาห้องเนาะกินนำกันหลายคนนี่แหละทางเจ้าซีเนาะสบายดีกล่อง
มาเลย
คำซี
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมเนาะ
นักห้องอิสระ
สบายดีเนาะครับซีบันพิน
คำซีเนาะอิสระเนาะ
ห้องอิสระท่านผู้ชม
แล้วก็เพิ่งเอาก้อยเนาะมือ
ติดต่องานได้ที่ Facebook JAOSE เนาะ
ไปห้องเพลงงานได้คือสิเขาสิออกหมดนะตะหน่ายรีบไปเปลี่ยนเด้อ มึงบ่อายเขาบอก
คือว่าท่านผู้ชมตอนนี้ก็
เป็นหลังห้องนะ
เออกู มึงไปอยู่น้ำเหลวลายๆสับมึงกู
เนาะท่านผู้ชม
คนตรงเห็นอะไรคนนั้นเซโน่ที่นี่เนาะ ว่าเอาหมูอีหยังอันเนี้ย
เนี่ย
เงิน
โอ้ขอบใจหลายเสียเอ้ย
เดือน เงินเดือนกันซีเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
นี่ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไปกดมาแล้วเนาะ500,000เนาะกดมาให้น้องเพิ่นเนาะเงินเดือนก้อนแรกของน้องเพิ่นเนาะ
500,000 เอาเลย เดือนน้องหลัดบ่เนี่ยนะ
เงินเดือน แม่นเงินเดือน
โอ
YouTube เนาะก้อนแรกของเพิ่นเนาะ
้ยดีใจดีใจดีใจแทนน้องหลัดเนาะ
ซื้อมาอีกไปได้นี่ฮะ
ฮะ
คือน้อยแท้
พูดดิ
เนาะ
เม็ดบ่
เราจึงซื้อ
อันนี้เท่านี้บ่
นี่เนาะ500,000เนาะก็หมอบเพิ่นเลยอะครับเป็น500,000 500,000กีบเนาะ
หอมแก้มน้องรัดเบิ่ง
น้องหลัดก็จะได้ให้คำซีน้ำ100,000เนาะ
คายังเชียวคายัง
ถ้าแบบว่า
วันนี้
ที่ฮู้จักกันว่าซั่นซะเนาะ
เพราะว่าจีบไปจีบเราเกิดกับสิให้น้ำแสนหนึ่ง
นี่แหละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาสลอง
น้องเต้นของคอยน้องเต้น
สองน้องเพิ่นเลยเนาะ
อยากกัน
มาเอามาเข้าพิธีในการกินเลย
ส้มกันป้ายไปจีบน้องเต้นแข่งกัน
มา
เออได้
เฮ็ดเบดี้มวยใส่บ่
ของกูเลยน้องเต้น
จีบกันแข่งกันไป
ทางมือน้องเต้นอยู่ก่อน
เออแข่งกันโหล
เออ แค่
กูจะเอาเงินเป้
ส้มไหน
กูจะเอาเงินเป้
อะไรกูแล่นแข่งกันบอย
มึงเด้คันออกเพิ่งเป้เงินมึงเสียอะไรมึง
กูก็ยอมแพ้แล้วแหละกูยกทุ่งขาวแล้วกูหัน
เออเอาคารมอะไรไปจะเอาเงินมาใช้นอมีดอกเงินนะดำเล็กดำน้อย
ไปบัดนี้เนาะเขานั่ง
ไปวันนั้นด้วยใช่
นี่เนาะเราก็ซื้อข้าว
บัวบ่มี
น้ำกินเด้อ
ซื้อหยัง เออ
เอาปะไอ้ยังเนี่ย
บัวบัวจะก็บ่มี
เนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เริ่มแบบว่าลงมือนะ
เอาผ้าไปแบบเอาไปเอาใส่ทางกลาง
ให้เจียว เออพักเดี๋ยวลงมาครับ กินยาแล้วเป็นหวัด ยังบ่เศร้า
มีอะไรลูกชิ้นบ่
เดี๋ยว หยอก
บ่ทันได้สบายดี
ถามหมอฮ้อนมาเลยเนาะ
นั่งทาหมอหอด
ตัวอย่ากินลายเด้อ
เออบ่บันไดตัวเองกินเป็นพิธีสิดอก
กินพร้อมเป็นอะไรนะบอก
ถวยมื้อเท่านี้แหละ
เอาพักลงหน้าเสียง
กินด้วยกันบ่
เอาพักลงนะ JSOO บ่มีบวงใช่ ขออนุญาตนั่งมันนี่ได้บ่
เออได้
มันจะบ่ง่าย
มันนั่งยาก
มันสีหย่อยใจเสือเฮา
เอาพาหมอมาอุ่นเลยสิ
โก้ปลาหมอก็มีแต่โอ้ย
บ่งงบ่ยานะ
<laughs> ย่านผ้ามอตัวเองนะวัน ตอนอยู่นำกันน่ะนะจะเก็บมาใส่งูปับปับแล้วตรงมี
ชวน กูว่าอย่างงมเด้อ จักแล้วสู้กินคือบ่เห็นนะ
ยังไงนะ
พอลงอีกแล้ว
นี่เตงมากินเต้าหู้
ไปซื้อกันนะมาใส่กันดีเนาะ
ตัวเองมากินดู
แซ่บจะดี
สี่ปุกถือยังใครพวก
โอ้ยคักเลย
แต่ว่าสิซื้อเฮ็ดเค็มให้ยังมอง
เงินเดือนใหม่เจ้าเอ้ยคักดูแล้ว เนาะ
เอาท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เริ่มไปว่าชุกไปนั่นก็กินไปนั่นเนาะ เลือกเอาเลยพยากะ
เดี๋ยวเอาไปซื้อ
กินข้าวกับ <laughs> เสสวน ลองเบิ้งพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นลองมึงหิวมึงฮะมึงหิวข้าว
บางคนว่า เอ๊ะกินเสสวนยังกินข้าว มันบ่แม่นแนวนั้น มันเอาเรื่องมิติใหม่ว่าซั่นซะ
หมักเนาะ
ลองเบิ่งแล้วมันได้อรรถรสได้แจ่วเสสวนมันจังซี่เลยนะอีกาหมอกขนาดเลยว่าซั่นซะ
กินกับแจ่วบอง
กินเสสวนเนี่ยอิ่มอยู่แต่มันหิวไวเนาะบ่ต่างกับกินข้าวเจ้า
กินผักเนาะ
เป็นภาคเป็นหยามันก็
เอาอยู่
ด้นแล้วได้บริกินเชชวน
ไปข้าวไปเอาไปกับพี่สาว
แต่ห้องเก่าผมเนาะ
ปุ๊บแม่ไข่
นั่นแหละ อยากล่นเด้อของใคร
บ่คักบ่
มาบ่ ถ้าล่นมันแตกมันสิมันสิบ่ครับถูกป่ะ ข้าวบ่สิ
ครับ ลืมอาจารย์ไปส่งอาจารย์ผ้า เนาะ นี่เรียบร้อยแล้ว
กินเขาไปนำ
คนมักไม่กินครับ
บ่
มันเจริญอาหารเดี๋ยวสั่นซะ
ลองกินควายเนาะ
หน่อยดี
ยางพาราก็มีเนาะ
ไป
ตอนนี้บุสุกอะ
ซุกบ่
มันแพงเลย ตัวแพง
อันนี้อะไร
อืม
ออกมันๆเลยครับผม
วันนี้อุปถัมภ์โดย น้องรัตบ่นี่ มันบ่
คำแซงเรื่องของละ
น้องรัตหรือ Khamseng นี่
น้องรัตเงินเดือนกันแหลกของเพิ่นเนาะ เอาล่ะคืออยากเชิญชวน อยากแต่บ่ทันเงินเดือนบ่ทันออกพุ่นนะอยาก มันออกแล้วก็เลยซื้อกิน นี่คำซีจมว่าอยากนำนะบอกกับบ่ซื้อดอก
แม่นบ่ เมื่อวานนี้ ไปบ้านน้องต่ายไปกินอัน ชินดาดเนาะ
ดาดเนาะ ดาดมุง
ลุบตัวเองเมื่อวาน
เสียบเลย ได้ผู้สาว
กินได้บ่ได้บ่
อิ่มเข้าก่อน นี่เขาอิ่มแล้วพอแล้วไปกินชินดาดโอ้ย ลุบคาลุยเหียนอีก แม่นบ่
กูกินแล้ววัน
สมควรอยู่ดอกวัน
กะ
นักเติบอยู่
แซ่บเนาะหวานเนาะ
แต่มันบ่แซ่บน้ำแจ่ว แจ่วน้อยหนึงนะบ่แซ่บ
เนาะ
มัน
สม
แบบ
บ่แม่นเจชินดาดนะ
โพ สม
สม
เดี๋ยวปรุงเองก็ดี
แจ่วนะ
เจ้าก็ซื้อได้แต่มันกวน
แจ่วอีหยังเกาะแจ่วตัวสม
ซอสเผ็ดแน่เห็นบ่
แม่น
ซอสงา
ประมาณนั้นแหละเออ
ไม่ค่อยหอม
งานเขาแล้วมึง
ของไผของบ่ซี่
สิ
มันกูในทง
ของมึงเนี่ย
เด็กของกู
นี่เป็นของกู
ไม่ค่อยเห็น
ของเจ้า
ของเขาไปที่ โอ้
กินข้าวกับเชยหัว
กินเส้นซ้นกับเข่า
ท่านผู้ชมผมบอก
ท่านผู้ชม
กินชาบู
คุยเจียวบอง
กินข้าว
เจียวบองในของคอม
บอกพี่เจ อืม
มา ต่อยังบ่ทันได้หยุดเด้นี่
ไป
สาว
ยังสิต่อเด้อ
สบายดี
เมื่อตึก ตึก เมื่อตึกเลย เช้ามันกับชี้ยังงาบอยู่แล้ว ไม่เสีย เพราะแต่ว่ามีหู้ ขอตอนนั้นไม่รู้ อร่อยมากนะ
ได้เฮ็ดงานนะบริษัท
เด้อ
เด้อ
มามามา
ไปโรงเรียนบ่อ่ะไปโรงเรียนไปดิ ไปโรงเรียนเนี่ย อืม
บ่จัก ความผิด
ฝนตก
บ่มีเงินซื้อพ่อ
เอาเนาะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็ กินเป็นดีเรียบร้อยเนาะเฮากำลังสิอิ่มเนาะคำซี่คำเพิงกันอิ่มมื้อแหละ ไว้เนาะกินไว้อิ่มไว้พุ่นน่ะอยากเอาก้อนหมูดอก
อิ่มแล้ว
อิ่มกับก้อนหมูท่านผู้ชม แบบว่าคนกินได้น้อยเนาะจุเบิ่นเนาะแต่คำแซ่นี่ก็ กินได้หลายอยู่ นี่แหละท่านผู้ชมคลิป
ว่ามึงยังตุ้ยอยู่เนาะ
เฉพาะกูจะจุ๋ยเนาะ หมด เนื่องแต่พักหน่อยหนึ่งเนาะ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอขอบใจทั้งน้องรัฐเพิ่นเนาะเพิ่นนั้นสนับสนุนอันหมออะไรวะ
เทสวัน
เทชวนเนาะหนึ่งหมอ
เทสวัน
หนึ่งชุดท่านผู้ชมถึงที่ชวนมากินหนึ่งชุดเนาะ คนกระตกท่านผู้ชมจะเบิ่งในบรรยากาศ หนังกินกั้งอันเบิ่งสายฝน
สายฝนโปรยปลายพี่บ่าวรู้ไหม
อยู่กระชิดจับ นี่แหละท่านผู้ชมคลิปนี้ก็สีประมาณนี้เนาะเฮาก็สิได้จบคลิปไว้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาคือเก่าเนาะ แต่ว่ามีอะไรเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี บาย คุณเคยลองหนอกบ่ กลับมาคืนอีก